ก็วันนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมบ้านนอก Channel นะครับ คือวันนี้ ผมก็ไปทางด้าน CCF มานะครับ ซึ่งผมก็ได้ ทางด้าน CCF นะครับ แจกซองขนมนะครับ เขาบอกว่ามันจะมีขนม2ชิ้นอยู่ใน นี้นะครับ ดูท่านผู้ชมผมจะเปิดนะครับ ผมจะเปิดดูซิว่าจะเป็นขนมอะไรกันนะครับ มาดูกันเลย นั่นนะครับ โอเคฮะ ผมจะเปิดแล้วนะครับ น่าจะเป็นพวกนมมั้ง เดี๋ยวผมขอสันดูก่อน น่าจะเป็นพวกนมมั้ง นี่ครับ โอ้ my god ท่านผู้ชม มันคือขนม แบบนี้นะครับ แล้วก็ โอ้โห น่าจะเป็นพวกขนมแบบนุ่มๆนะ แล้วก็ นม โอวัลตินกล่องหนึ่งด้วยนะฮะ แม่ วันนี้ ผมจะมากินนมก่อนเลยนะครับ หิวว่ะกินนมก่อนแล้วกันนะ พวกนี้เดี๋ยวค่อยกินวันหลัง โอเคนะครับ บ๊ายบาย โอเคนะฮะ เราจะเสียบหลอดลงไปเลย อร่อยมากครับ โอวัลติน คือพอตอนผมที่ไป CCF ใช่ไหมครับ CCF บอกว่า เราน่าโดนขยะนะครับ ผมก็จะเอาขยะไปทิ้งนะครับ ผมจะเอากล่องนมกับนี้ไปทิ้งนะครับ การทิ้งขยะต้องทิ้งให้ถูกวิธีนะครับ ไป นี่นะครับ ผมก็จะเอาขยะไปทิ้ง ที่ขยะหลังบ้านผม นี่นะครับ ทิ้งลงไปแล้วครับ แล้วก็เป็นว่า คลิปนี้ก็ขอจบแล้วนะครับ บ๊ายบาย ทิ้งขยะให้ถูกวิธีด้วยแล้วกัน